ทำไมเราไม่ซื้อบ้านใหม่หลังใหญ่แบบพี่กรณ์แต่ว่าเลือกจะต่อเติมบ้านแทนล่ะ
ผมว่าแม่คงอยากอยู่ที่เดิมอะ
มีเงินเป็นล้านแต่ยังทำงานขายอาหารตามสั่งอยู่อีกนี่คิดอะไรอยู่วะเนี่ยฮะ
เงินถูกหวยก็ตั้งเยอะ เพิ่งใช้ไปนิดเดียวเองนะ
นี่ไม่เสียดายเลยไงถ้าตายไปแล้วไม่ได้ใช้เงินนะฮะ
ดีกว่าเงินหมดแต่ยังไม่ตายนะพี่
เงิน6 ล้านลูกเอามาซื้อบ้านซื้อรถหมดขนาดเนี้ย จะเหลือใช้ได้กี่ปีกันละลูก
เงินน่ะมันอยู่ที่เรา มันไม่ไปไหนหรอก
แม่คิดดีแล้วลอตเตอรี่ที่แม่ถูกรางวัลที่1 2 ใบเนี่ย แม่จะแบ่งให้แก2 คนคนละใบ
แม่ แล้ว แม่ไม่เก็บไว้ใช้เองบ้างเหรอ
แม่แก่แล้วไม่มีอะไรต้องใช้แล้วแต่แก2 คนนี่สิยังต้องสร้างครอบครัวเอาเงินนี่ไปสร้างชีวิตนะ
แต่ว่า
มันเป็นสิ่งเดียวที่แม่คนนี้จะให้ลูกได้นะ ชีวิตแม่ไม่เคยมีสมบัติอะไรเลย แม่ขอโทษนะ ที่ผ่านมา แม่เลี้ยงแกมาด้วยความลำบาก ต่อไปนี้ พวกแกก็ใช้ชีวิตทุกอย่างให้ดีนะ
ขอบคุณมากครับแม่
ขอบคุณนะแม่
อันนี้เป็นโครงการใหม่เลยนะครับแม่ ราคากำลังดีเลย 3.5 ล้าน
โอ้ยมันใหญ่โตมโหฬารเหลือเกินนะลูกอย่างนี้ก็อยู่กันหลายคนได้สินะ
<coughs> ใช่อะแม่แต่ว่าเอาไว้ผมมีหลานก่อนนะแม่เดี๋ยวให้แม่เนี่ยมาช่วยเลี้ยงหลานด้วยแต่ว่าตอนนี้ขออยู่ตามลำพังสองผัวเมียไปก่อน
เมื่อกี้เดียเห็นรถใหม่จอดอยู่หน้าบ้าน พี่ซื้อผ่อนกี่เดือนเหรอ
ผ่อนอะไรนะจ๊ะคันละ1.5 ล้านเองซื้อสดจ้า
เงิน6 ล้านลูกเอามาซื้อบ้านซื้อรถหมดขนาดเนี้ย จะเหลือใช้ได้กี่ปีกันละลูก
โอ้แม่มันยังเหลือตั้งหลายล้านแม่ไม่ต้องห่วงหรอก <laughs> แต่ตอนนี้ ขออัญเชิญแม่เนี่ยเข้าไปในบ้านก่อนช่วยเจิมบ้านให้หน่อยเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
เดี๋ยวก่อนจ้ะ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าบ้านหมิวเนี่ยขอให้ทุกคนล้างมือล้างเท้าก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวบ้านใหม่ของหมิวจะสกปรกนะจ๊ะ
ถึงแล้วครับแม่
เออขอบใจจ้า
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวลงมา
โอ้ย
ดูนะ แม่ต้องมาร้านก่อนเนี่ยแหละร้านผม
โอ้ นี่ลูกชายแม่เลือกที่จะเปิดร้านตามสั่งเล็กๆแค่นี้เองเหรอลูก
ครับแม่ นี่ใช้เงินไม่กี่หมื่นก็เปิดร้านได้แล้วนะ ขอบคุณแม่มากเลยนะครับ ที่แม่ทำให้ผมได้มีอาชีพ แล้วต่อไปเนี้ย ผมจะให้เงินแม่ใช้ทุกเดือนเลย แม่จะได้ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยอีกละ
ขอบใจมากนะจ๊ะลูกชาย แม่นั่งรถมาตั้งไกล ปวดฉี่ <laughs> ขอแม่เข้าห้องน้ำหน่อยนะ
ได้ครับทางนู้นเลย
กัน ทำไมเราไม่ซื้อบ้านใหม่หลังใหญ่แบบพี่กรณ์แต่ว่าเลือกจะต่อเติมบ้านแทนล่ะ
ผมว่าแม่คงอยากอยู่ที่เดิมอะ แล้วการที่เราต่อเติมบ้านเนี่ย จะได้อยู่กับท่านด้วยไง
เงินถูกหวยก็ตั้งเยอะ เพิ่งใช้ไปนิดเดียวเองนะทำไมไม่เอาเงินออกมาใช้บ้าง
ก็ซื้อรถไปแล้วไง
รถกระบะมือสองคันนี้เนี่ยนะ แต่เธออยากนั่งรถสวยๆแบบพี่กรณ์อ่ะ
โอ้เดียเงินถูกหวยเนี่ยมันเงินร้อน เราต้องใช้มันอย่างใจเย็นรู้ไหม ผมว่า เราซื้อที่นาเพิ่มไว้ปลูกข้าวดีไหม เดี๋ยวว่าไง
เรามีเงินเป็นล้านนะ ทำไมต้องปลูกข้าวกินเองด้วยล่ะ
โอ้โห เราจะไม่ต้องซื้อข้าวกินไงเดีย นี่มันคือการลงทุนระยะยาวเลยนะ ที่ตรงนี้ก็น่าสนใจดีนะ
เฮ้ย โอ้โหย มีเงินเป็นล้าน แต่ยังทำงานขาย อาหารตามสั่งอยู่อีกนี่คิดอะไรอยู่วะเนี่ยฮะ
จะเสพติดความลำบากไปถึงไหน มีเงินก็ไม่รู้จักใช้
ดูแต่งตรงแต่งตัวอะไรเขาสิเนี่ย นี่ไม่เสียดายเลยไงถ้าตายไปแล้วไม่ได้ใช้เงินนะฮะ
<laughs> ตายไปแล้วไม่ได้ใช้เงิน ดีกว่าเงินหมด แต่ยังไม่ตายนะพี่
ฉันละสงสารน้องสะใภ้จริงๆเลยอ่ะมีผัวรวยซะเปล่าแต่กลับไม่ได้ใช้เงินเลยเนี่ย
ฉันร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ยพี่กรณ์รีบไปกันเถอะฉันอยากไปเดินห้าง
ไปเถอะจ้ะเดี๋ยวพี่ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่
ดีจ้ะ ไป อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เห็นไหมล่ะ เอาเงินไปทำอะไรสักอย่างสิ ให้มันสมฐานะหน่อย ไม่งั้นก็โดนแขวะอยู่แบบนี้
ใจเย็นๆสิ เงินน่ะมันอยู่ที่เรา มันไม่ไปไหนหรอก
หมิวไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหมลูก
ก็สบายดีค่ะ แม่มามีอะไรปะคะ
ก่อนอยู่ใช่ไหมแม่มาหาก่อน
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ แม่ก่อนจะเข้าบ้านเนี่ยแม่ต้องไปล้างเท้าก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสกปรกบ้านหนูอะ แล้วเวลาแม่เข้าไปแล้วเนี่ยแม่อย่าไปหยิบจับของอะไรนะคะเพราะมันแพงมากเลยถ้ามันหล่นแตกขึ้นมาเนี่ยหนูเสียดายนะ
งั้นฉันยืนคอยตรงเนี้ยไปเรียกก่อนมาสิ
พี่กรณ์ แม่มาหา
อ้าว มีอะไรอะแม่ จะมาทำไมไม่บอกเนี่ยคนกำลังจะพักผ่อน
นี่ฉันได้ข่าวว่าแกเอาแต่นอนใช้เงินไม่คิดจะไปหาการหางานทำบ้างเหรอไอ้เงิน6 ล้านอะถ้ามันหมดขึ้นมาจะทำยังไง
นี่แม่ ตอนนี้นะผมมีทั้งบ้านทั้งรถจะกลัวอะไรล่ะแม่ผมจัดการได้อยู่แล้ว
ฉันให้เงินไปเพื่อให้แกเอาไปรู้จักต่อยอดให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่มาใช้ให้มันหมดลงไปอย่างนี้
แหมแม่ให้เงินลูกมาแล้วเนี่ยแม่จะรู้สึกเสียดายเหรอคะ
ฉันไม่ได้เสียดายแต่ฉันเป็นห่วงว่าอนาคตพวกแกจะลำบาก
โอ้ยแม่ ถ้าแม่จะมาพูดเรื่องนี้แม่กลับเถอะไปน่ารำคาญอ่ะ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เออหมิว ว่าแต่ตอนนี้เรามีเงินเหลือเท่าไหร่วะ
ก็ ไม่ถึงล้านแล้วพี่ทำไงดีอะ
ฮะ ทำไมมันเหลือน้อยจังวะเมื่อก่อนมีตั้งเยอะ
งั้นเรามาหาวิธีหาเงินเพิ่มดีไหมพี่แบบที่ไม่ต้องลงแรงไม่ต้องเหนื่อยอะ
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะไอ้วิธีหาเงินแบบเนี้ย
มีสิพี่มันจะมีพวกที่ลงทุนเสี่ยงๆแล้วก็ได้ผลตอบแทนคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
แม่ขอให้กิจการของลูกเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูก
ขอบคุณนะครับแม่ เป็นเพราะเงินที่แม่ให้มานั่นแหละครับ ที่ทำให้ผมต่อยอดมาเป็นคาเฟ่เล็กๆแห่งนี้
แม่ดีใจนะที่ลูกประสบความสำเร็จมีบ้านมีรถแล้วก็มีร้านเป็นของตัวเอง
แล้วตอนนี้พวกเราก็กำลังวางแผนจะมีหลานให้แม่แล้วนะคะ
จริงเหรอ
จริงครับ
แม่
พี่กรณ์ แล้วพี่สะใภ้ไปไหนซะล่ะครับไม่มาด้วยกันเหรอ
พอเงินหมดมันก็ทิ้งพี่ไปเลยอ่ะ
ฮะ เงิน6 ล้านหมดแล้วเหรอแล้วบ้านล่ะรถล่ะ
ขายหมดแล้วแม่ไม่เหลืออะไรเลยทั้งบ้านทั้งรถเลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
พี่มันโง่เองแหละไม่น่าเชื่อเมียเลยอ่ะเอาเงินไปลงทุน กับพวกที่หลอกลวงอะไรนั่นแหละหมดเลย
แต่ได้ข่าวว่าทีแรก พี่ได้กำไรมาเท่าตัวเลยไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่แรกๆมันก็ได้เงินแหละแต่ความโลภมันเริ่มเกิดไงก็เลยเอาเงินไปลงทุนเพิ่มสุดท้ายขายหมดเลยทั้งบ้านทั้งรถไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
นี่แหละบททดสอบชีวิตจากแม่เงิน6 ล้านถ้าใช้ไม่พอในปีเดียวก็หมดเหมือนกัน เช่นเดียวกัน ถ้ารู้จักใช้รู้จักหาเพิ่มมันก็จะมั่นคงยิ่งขึ้นเหมือนอย่างกันเขานี่แหละ
การ แกนี่เก่งมากเลยนะ ตอนนี้ทรัพย์สมบัติแกคงมีมากกว่าตอนถูกหวยอีกสิ
แล้วตอนนี้พี่โอเคหรือเปล่า
ตอนนี้พี่ไม่มีที่ไปแล้วกันพี่ขอกลับมาอยู่ด้วยได้ไหม
ตอนนี้ผมกับเดียซื้อบ้านใหม่แล้ว และผมจะพาแม่มาอยู่ด้วย พี่จะมาอยู่ด้วยก็ได้ แต่ต้องไปอยู่บ้านเก่า
น้องมันต่อเติมไว้อยู่แกคงอยู่ได้ไม่ลำบากหรอก
แต่พี่ต้องมาช่วยงานผมที่ร้าน และผมจะให้ค่าแรงพี่ เพราะพี่จะมานั่งกินนอนกินแบบนี้ไม่ได้
โห นี่ต้องกลับมาทำงานหนักอีกแล้วเหรอเนี่ย
พี่จะทำหรือไม่ทำล่ะ
ทำก็ได้
เออ งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันน้องเขาทำร้านไว้สวยมากเลยไปไป
ทีนี้เดียเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็ ภูมิใจมากเลยที่การรู้จักใช้เงินให้เกิดประโยชน์ที่สุด
อย่าหลงระเริงกับเงินก้อนใหญ่นะ ต้องรู้จักวางแผนและใช้มันให้ดี เราต้องเป็นคนควบคุมมัน อย่าให้มันควบคุมเรา
ค่ะ พ่อคนเก่ง
เงินที่ได้มาโดยง่ายคือบททดสอบที่ยากที่สุด และความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการได้ครอบครองทุกอย่าง แต่มาจากการสามารถรักษาและต่อยอดทุกอย่างที่ได้มาต่างหาก
หมิวไม่ได้เจอกันละเฮ้ย
ไปเถอะพี่กรณ์เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แล้วอะไรนะ
อะไรนะเค พี่มันโง่เอง
จุดตัด